สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในโลกปี 2021 แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ เมื่อจินตนาการไร้ขีดจำกัดของสถาปนิกผนวกเข้ากับเทคโนโลยีทางวิศวกรรม สิ่งก่อสร้างสุดอลังการจึงได้ถูกเนรมิตขึ้นทั่วทุกมุมโลกวันนี้ทางช่องของเราจึงได้รวบรวม 10 อันดับ ตึกที่สูงที่สุดในโลกปี 2021 เอามาฝากไว้นะครับ ซึ่งแต่ละอันดับต้องบอกเลยว่าสูงสวยข้ามขีดจำกัดของการก่อสร้างทางวิศวกรรม และงานออกแบบของสถาปัตยกรรม ช่วงชิงตำแหน่งกันฟุตต่อฟุตเลยทีเดียวนะครับ ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 10 คือตึก Taipei 101 ตึกนี้ตั้งอยู่ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวัน มีความสูงถึง 508 เมตร หรือคิดเป็น 1,667 ฟุต มีจำนวนชั้น 101 ชั้น สำหรับตึกนี้น่าจะเป็นตึกที่คนไทยหลายๆคนคุ้นชื่อและเคยไปกันมาบ้างแล้วสำหรับตึก Taipei 101 เพราะเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก อยู่ในเมืองท่องเที่ยวยอดฮิตของไทย ที่ไม่ต้องขอวีซ่าอย่างเมืองไทเป แถมยังเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของโปรแกรมทัวร์ที่จะต้องพาลูกทัวร์ขึ้นไปชมวิวจากบนตึก Taipei 101 อีกด้วย ปัจจุบันด้านในของตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 10 ของเรา อย่างตึก Taipei 101 ประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงาน รวมทั้งจุดชมวิวและร้านขายของที่ระลึกอีกด้วยนะครับ ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 9 คือตึก China Zun ตึกนี้ตั้งอยู่ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน มีความสูงถึง 528 เมตร หรือคิดเป็น 1,732 ฟุต มีจำนวนชั้น 108 ชั้น พื้นที่ส่วนขยายของศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ มีตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 9 ที่ชื่อว่า China Zun ตั้งอยู่ ตึกนี้ถูกออกแบบโดยสถาปนิกนานาชาติที่มีชื่อเสียง โดยตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับนี้ จะมุ่งความสนใจไปที่การทำพื้นที่สำนักงานและสโมสรเอกชน จุดชมวิว และพื้นที่ให้เช่าราคาสูง ซึ่งจะอยู่ด้านบน ซึ่งความเจ๋งคือ ตึกนี้ยังเป็น1ใน 10 ที่สูงที่สุดในโลก ซึ่งสร้างขึ้นในเขตอันตรายของแผ่นดินไหวอีกด้วยแต่ไม่ต้องเป็นกังวลไป เทคโนโลยีในการก่อสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลก ช่วยให้โครงสร้างสามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้นะครับ ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 8 คือตึกเทียนจิน CTF Finance Center ตึกนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเทียนจิน ประเทศจีน มีความสูงถึง 530 เมตร หรือคิดเป็น 1,739 ฟุต มีจำนวนชั้น 98 ชั้น ตึกอลังการใช้ได้ ดูแล้วให้ฟีลหนังไซไฟดี มีความโค้งมนจากการบิดแกนของตัวตึกคล้ายสว่าน อาจเป็นเพราะตึกรอบด้านไม่สูงมากนัก เลยยิ่งทำให้ตึกนี้ยิ่งเด่นขึ้นไปอีก โดยด้านในตึกเป็นสำนักงานระดับสูงเกรด A ออฟฟิศต่างๆ มีที่อยู่อาศัยและโรงแรมครับ ซึ่งพอพูดถึงเมืองเทียนจินหลายคนน่าจะไม่รู้จัก แต่ขอบอกเลยว่าเมืองเทียนจินเป็นอีกเมืองหนึ่งที่สำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศจีน มีกลุ่มอาคารและพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษขนาดใหญ่ จำนวนประชากรเยอะ ฉะนั้นตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 8 จะโผล่มาก็ไม่แปลก ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 7 คือตึกกวางซู CTF Finance Center ตึกนี้ตั้งอยู่ที่เมืองกวางโจวประเทศจีน มีความสูงถึง 530 เมตร หรือคิดเป็น 1,739 ฟุต มีจำนวนชั้น 111 ชั้น ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับต่อมายังคงวนเวียนอยู่ที่ในแถบเอเชียโดยเฉพาะในประเทศจีน เมืองกวางโจวนั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจของจีนอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับฮ่องกงมาก ฉะนั้นเรื่องความเจริญไม่ต้องพูดถึง เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมาก จึงไม่แปลกเลยที่จะมีหนึ่งในตึกที่สูงที่สุดในโลกที่สูงขนาดนี้ตั้งอยู่ ตัวตึกเป็นสีเทาขาว ฐานถึงยอดตึกเกือบจะมีขนาดเท่ากัน ตัวตึกเป็นทรงกระบอกที่ฐานและยอดอาคารเกือบจะเสมอกัน โดยด้านในจะประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้า โรงหนังแบบ 4DX พื้นที่อยู่อาศัย โรงแรม ส่วนในร่ม โดยทั้งหมดถูกรังสรรค์อย่างอลังการตามสไตล์ประเทศจีน บนพื้นที่กว่า 750,000 ตารางเมตรเลยทีเดียว ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 6 คือตึก One World Trade Center ตึกนี้ตั้งอยู่ในมหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา มีความสูงถึง 541.3 เมตร หรือคิดเป็น 1,776 ฟุต มีจำนวนชั้น 104 ชั้น ตึก One World Trade Center ถูกสร้างขึ้นแทนที่กลุ่มอาคารเดิมที่ถูกทำลายไป โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น 3,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 117,000 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่าถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่เดิมของกลุ่มอาคารสำนักงาน World Trade Center ปัจจุบันตึก One World Trade Center หลังใหม่นี้ ภายในอาคารเป็นสำนักงานและด้านบนมีจุดชมวิว 360 องศาของเกาะแมนฮัตตัน มองเห็นครอบคลุมไม่ว่าจะเป็น อัพทาวน์ มิดทาวน์ ดาวทาวน์ ควีน และบรุกลิน รวมถึงนิวเจอร์ซีย์อีกด้วย เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นหนึ่งในตึกที่สูงที่สุดในโลกแล้ว ก็ยังเป็นอนุสรณ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีตที่ชาวนิวยอร์กไม่มีวันลืมอีกด้วย ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 5 คือตึก Lotte World Tower ตึกนี้ตั้งอยู่ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ มีความสูงถึง 554.5 เมตร หรือคิดเป็น 1,819 ฟุต มีจำนวนชั้น 123 ชั้น สำหรับใครที่ไปเกาหลีใต้โดยเฉพาะในกรุงโซล แล้วมีโอกาสได้ขึ้นโซลทาวเวอร์ คงจะสังเกตเห็นอาคารสูงที่โดดเด่นจากระยะไกลหลายสิบกิโลเมตร หนึ่งในตึกที่สูงที่สุดในโลกอย่าง Lotte World Tower เป็นหนึ่งในตึกที่สูงที่สุดในโลกของกลุ่มบริษัทธุรกิจหลากหลายชนิด โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างกลุ่มบริษัทในเกาหลีใต้ และกลุ่มบริษัทในประเทศญี่ปุ่น มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งก็คือตึกนี้นั่นเอง ธุรกิจส่วนใหญ่ที่ทำก็จะอยู่ในชื่อของลอตเต้ อย่างในเกาหลีใต้เองก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้า และสวนสนุกที่เป็นแลนด์มาร์คของโซลในชื่อนี้อีกด้วย ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 4 ก็คือตึก Ping An International Finance Center ตึกนี้ตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้นประเทศจีน มีความสูงถึง 599 เมตร หรือคิดเป็น 1,965 ฟุต มีจำนวนชั้น 115 ชั้น โดยตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 4 นี้ ตั้งอยู่ที่นครเซินเจิ้น ชื่อเมืองที่คนไทยหลายคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะแค่ข้ามฝั่งภูเขาจากฮ่องกงเท่านั้นเอง แต่ก็เรียกได้ว่าชื่อเมืองนั้นไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเซินเจิ้นเป็นเมืองที่เจริญมาก เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอีกแห่งของจีน ที่อยู่ติดกับฮ่องกงเลย ซึ่งถ้าหากดูจากรูปนี้จะดูเหมือนกับว่าตัวอาคารตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับนี้ไม่สูงมากนัก เพราะบอกตามตรงว่าอาคารอื่นๆในเขต CBD ของเซินเจิ้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาคารที่สูงมากด้วยเช่นกัน ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 3 ก็คือตึกเมกะรอยัลคล็อกทาวเวอร์ ตึกนี้ตั้งอยู่ในนครเมกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย มีความสูงถึง 601 เมตร หรือคิดเป็น 1,971 ฟุต มีจำนวนชั้น 120 ชั้น ข้ามมาทางฝั่งตะวันออกกลางกันบ้างสำหรับตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 3 ของเรา ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เรามั่นใจได้เลยว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกที่หลายๆ คนคิดไม่ถึง เป็นตึกที่แปลกมาก เพราะมาในรูปแบบของหอนาฬิกาสมชื่อ แถมยังเป็นหอนาฬิกาขนาดใหญ่ที่หากกะขนาดด้วยสายตา เข็มสั้นบนหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้น่าจะสูงประมาณสัก 5 ชั้นของอาคารได้เลย เส้นผ่าศูนย์กลางยาวถึง 40 เมตร มองเห็นจากเกือบ 2 กิโลเมตร เรียกได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความโดดเด่นและไม่เหมือนใครมาก ด้านในอาคารจะเป็น Mixed Use ที่แบ่งออกเป็นหลายส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การประชุม โถงละหมาดสำหรับ 3,800 คน ศูนย์การค้า และโรงแรมครับ ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 2 คือตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ ตึกนี้ตั้งอยู่ที่มหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน มีความสูงถึง 632 เมตร หรือคิดเป็น 2,073 ฟุต มีจำนวนชั้น 128 ชั้น กลับมาที่ประเทศจีนกันอีกครั้ง เรียกได้ว่าเกินครึ่งของ 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในโลกจะอยู่ในเอเชียทั้งหมดนะครับ เป็นตึกที่สูงที่สุดในกลุ่มตึกที่เรียงกัน 3 หลังในเขตผูตง ด้านในประกอบไปด้วยจุดชมวิว สกายล็อบบี้ อาคารสำนักงาน โรงแรมเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์เจโฮเทล และพื้นที่ค้าปลีกนะครับ เมืองนี้หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างหอไข่มุก ซึ่งเป็นจุดชมวิวของเซี่ยงไฮ้ ซึ่งถ้าหากเราดูแค่หอไข่มุกก็จะรู้สึกว่าสูงมากอยู่แล้ว แต่พอมาเจอเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์เข้าไปหอไข่มุกดูเล็กกันไปเลยทีเดียว ตึกที่สูงที่สุดในโลกอันดับที่ 1 คือตึก Burj Khalifa ตึกนี้ตั้งอยู่ที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ มีความสูงถึง 828 เมตร หรือคิดเป็น 2,717 ฟุต มีจำนวนชั้นถึง 163 ชั้น เป็นตึกที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นั่นก็คือตึก Burj Khalifa ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ใหม่ และสร้างชื่อเสียงให้นครดูไบบนแผนที่โลกโดยด้านในตึกมีทั้งสำนักงาน ภัตตาคาร คอนโด สระว่ายน้ำแบบ outdoor สุเหร่า หอดูดาวกลางแจ้ง จุดชมวิวสูงที่สุดในโลก และมีลิฟต์สูงที่สุดในโลกอีกด้วย และถ้าหากถามว่าตึกสูงขนาดนี้ลิฟต์ต้องใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะลิฟต์ที่เดินทางเร็วที่สุดในโลกก็อยู่ในตึกนี้ด้วยเช่นกัน โดยลิฟต์มีความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ก็คือถ้าจะไปจุดที่สูงที่สุดหรือจุดชมวิวชั้น 124 จะใช้เวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 10 อันดับตึกที่สูงที่สุดในโลกปี 2021 ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ